สวัสดีจ้าทุกคน มีอะไรจะให้ดูค่ะ มาทางนี้มามามา เห็นอะไรไหมคะ นี่คือมะกอกฝรั่ง หรือว่ามะกอกน้ำนะคะ ที่บ้านปลูกไว้หนึ่งปีนะคะ ดูหนึ่งปีนะ ให้ผลผลิตขนาดนี้เลย ดูใกล้ๆนะคะ อ่ะ มาดู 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 เห็นอะไรไหมเอ่ยนะคะ เป็นพวงใหญ่แล้วก็ย้อยลงมาเยอะมากเลย เพราะว่าลูกมันกำลังโตนะคะ มัน มันหนักนะคะ มันก็เลยแบบ เออ กิ่งมัน มันต่ำลงมานะคะ ได้เวลาเก็บแล้วนะ ตัวนี้กำลังพอดีเลย จะไปทำพริกเกลือนะคะ กินกับน้องๆกับหลานๆ เลิกมางานมาก็พากันมาเก็บมาชม พืชผักผลไม้รอบๆบ้านนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ มาดูใกล้ๆเลยนี่ เยอะไหมคะ อ่า พวงใหญ่ลูกใหญ่ๆลูกดกลูกโตนะคะ แล้วก็อ่านี่ให้หลานช่วยถือนะคะ ต่อจากมะกอกน้ำจะเป็นอะไรคะ อ่า พากันไปดูเลยนะคะ เอาตัวนี้ไปเก็บก่อน นี่ แล้วก็มาหน้าบ้านนะคะ อ่า นี่ก็คือข่าอ่อนนะคะ ข่าแดง ปลูกแค่หนึ่งกอก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วจ้า สวยนะคะทุกคน อ่ะ มา มาเก็บมะละกอ จุดหมายต่อไปที่อยากให้ทุกคนดูก็คือมะละกอนั่นเอง สวยนะคะทุกคน ปลูกแป๊บเดียวได้กินละ วันนี้จะตำส้มตำนะคะ จะทานกับไก่ทอด ไก่ย่าง ส้มตำเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากัน